หนูเตี้ย
ไม่เตี้ยน้องคือส่วนสูงคือโอเคเลย
ใช่เหรอ
ใช่
พี่ชอบเทศกาลไหนที่สุด
พี่ไม่ได้ชอบเทศกาลแต่พี่ชอบตอนที่อยู่กับน้องโซเฟียมากที่สุด
เออ
เฮ้ยพี่อยากได้ขนมปังก่อนอะเสียเวลากูป่าวะเนี่ย เที่ยงทีไรคนเยอะทุกทีอะ
คนเยอะมาก
มันนุ่มแน่มันนุ่มแน่
มันนุ่มมากเลยแต่อยากกิน มันม่วง
อีช่องเนี่ย
อันนี้เหรอ
เออกินไหมแบ่งกันกินนะ
กินได้ค่ะ ฮอกไกโดเหรอลองไหม
ได้หมด
โอเคสี่ชิ้นเดี๋ยวต้องหาที่นั่งกิน
เอาไปนั่งสิงอยู่ในเซเว่นเส้นไม่ได้เหรอ
ได้แล้วก็ซื้อเซเว่นเทแล้วก็
ได้ปะวะ
ได้ ลูกค้าสองท่านนะคะ
กินทั้งวันนะวันนี้กูบอกเลย
ถึงเวลาแล้ว
ยามาซากิ
ใช่
คนเยอะกันแท้ไม่รู้จะเยอะอะไรนักหนา
โอเคอันนี้สิ่งที่พี่อยากกิน
น้ำตาล
น้ำตาล
พ่อเนาะ
ได้ อ้าว
หืม
รู้ไหม
พี่ยังไม่ได้ออกแรงเลยอ่ะมันยวบไปเลยอ่ะ
อันนี้คือมันม่วงนะคะทุกคน มันม่วงมาเป็นลูกเลยทุกคน
แล้วมันเอานมปังครอบเหรอ
โอ้อร่อยมากหนูคนที่ชอบกินมันม่วงมากใช่ไหม
อุ่นร้อนนะเนี่ย แปลกๆน่าถูกใจน้อง
อันนี้คือช็อกโกแลตช็อกโกแลตมันจะครอบมาครึ่งอัน แข็งไหม
ไม่ต้องแข็งไอช็อกโกแลตข้างบนเนี่ยตอนมันแบบว่าละลายแล้วอ่ะเหมือนช็อกโกแลตตีหน้าดังเพี้ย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 เลยอ่ะ อย่างนั้นเลยอ่ะ
อันนี้นมฮอกไกโดนะคะทุกคนพี่ต้องลองคือจะบอกว่ามันจะหอมมากนมแพะ
นี่พี่ต้องกินยังไงวะเนี่ย
พี่ต้องอย่างนิดนึงก่อนก็ได้เพราะว่าข้างบนมันละลาย
ไอ้มันใหญ่มากไม่ใช่อะไรมึงดูดิ
ใช่เอาใหญ่
มึงดูมือกูนะมันคือ3 นิ้วของกูอ่ะ
มันใหญ่จริงๆนะทุกคน ทุกคนต้องลองไปซื้อ
หวานมาก
หอมไหมหอม ตอนนี้น่าจะเปื้อนแล้วนะคะทุกคน
<laughs> ดูดิมันเปื้อนถุงหมดเลยอ่ะมันแบบ
มาเปื้อนถุงอ่ะ
คือนมมันเยอะขนาดที่ว่ามันทะลักเปื้อนเลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะเขาไม่ได้จ่ายนะครับเว็บนะจ่าย
<laughs> พี่เบียร์เลี้ยงดีมากทุกคน
<laughs>